ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 แล้วนะครับ กันยาเนาะ ก็คันนี้ก็ยังอยู่กับรายละเอียดนะครับ ผมก็เลยขณะที่รอเอาแกนพวงมาลัยนะครับ เฟืองสับปะรด แล้วก็ร่องลูกปืนนะครับร่องลูกปืนนี้ที่วิ่งอยู่ในนี้นะครับ ที่วิ่งอยู่ที่แกนเนี่ยนะครับ ผมเอาไปให้เขาชุบนะครับ ชุบเพื่อที่จะให้พื้นมันหนาขึ้นมานะครับ มันหนาขึ้นมาแล้วก็ลูกปืนที่วิ่งอยู่ในร่องเนี่ยนะครับ32 เม็ดนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ลูกปืนกลมๆเนาะเป็นลูกปืนกลมๆนะครับ แล้วก็จะให้มันหนาขึ้นเผื่อจะได้ไม่หลวมนะครับ ส่วนวาล์วตัวนี้ก็ต้องอาจจะเอามาแก้ไขพอสมควรอยู่นะครับ เพราะว่ามันฝืดนะครับ ระยะเวลาของการฟรีเนาะขณะที่เรารออยู่สำหรับเราเอาเฟืองไปทำอยู่นะครับ แล้วก็มาดูว่าน้ำมันเข้านะครับ จอดตากมันเข้านะครับ นี่อู่สีเขาประกอบงานมานะครับ ความเข้าใจของอู่สีบางทีก็เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกครับก็คือประกอบเป็นรูปเป็นร่างไว้ก็โอเคนะครับ แต่ปรากฏว่าน้ำมันเข้านะครับ เข้ามาตอนนั้นเราเอาลูกลอยนี้ไปซ่อมนะครับ ไปซ่อมแล้วก็ปรากฏว่าประเก็นสักหลาดตรงนี้นะครับนี่ฮะมันเป็นประเก็นไม้ก๊อกเนาะเราก็มาตัดนะครับ แล้วก็ขันพอตึงๆไว้นะครับ แล้วน้ำเขาก็มาขังนะครับ มาขังในร่องนี้เลยนะครับ มาขังในร่องนี้เนาะแล้วก็ซึมเข้าไปทำไมน้ำมันสตาร์ทขึ้นแป๊บเดียวรถสะดุดนะครับ ปรากฏว่าน้ำซึมเข้าถังน้ำมันนะครับ แถวพื้นที่แถวนี้เขาจะเปียกหมดเลยนะครับ เปียกหมดเลย ทั้งที่ขอบยางนี่ยังดีอยู่นะครับเนี่ยขอบยางเนี่ยยังโอเคอยู่นะปรากฏว่ามาเช็คนี่เลยครับ ไฟท้ายนะครับ รุ่นเก่าๆเนี่ยเวลาฝนตกมาเขาจะน้ำเขาจะซึมไหลลงมานี้นะไหลลงมานี้แล้วก็ซึมมานี่ซึมมานี่โอ้ใส่เลย เอาเรียบร้อยไปเลยทำความสะอาดด้วยนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะซึมเข้ามาในนี้นะครับพอซึมเข้ามานี้ยางเขาไม่ดีเนาะยางขอบนี่ไม่ดีมันก็จะเข้าไปแล้วก็มาแฉะอยู่ด้านนี้แล้วก็ซึมมาในห้องนี้แล้วก็มาหยดถังน้ำมันก็จะอยู่ใต้ตรงนี้นะครับ ก็จะซึมเข้าไปในถังน้ำมันได้ด้วยนะฮะตอนนี้ซ่อมไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าขดลวดไม่เหมือนกันเนาะผมพยายามหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจดัดแปลงเกน้ำมันให้นะครับ ก็เลยนี่ได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยเนาะขณะที่รออยู่ก็รอพวงมาลัยก็มาเก็บงานพวกนี้รอนะครับ นี่ฮะพอเราถอดออกมาก็ปรากฏว่า นี่ครับ ขนาดแหวนตรงนี้เขายังใส่มานะครับนี่ที่จริงแล้วยางตัวนี้มันต้องประกับชิดกับตัวถังเลยเนาะนี่เขาก็ใส่แหวนนี่มานะ แหวนนี่มาแหวนเบอร์10มาไม่รู้ว่าใส่เพื่ออะไรนะครับอู่สีเราไม่เข้าใจ มันก็จะมาค้ำอีกทีหนึ่งเนาะค้ำกดยางไว้จริงที่จริงยางตัวนี้มันต้องแนบนะครับเนี่ย นะต้องแนบเข้าไปนี่มันก็ขาดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็จะแก้ไขนะครับ แก้ไขเนี่ยครับ ชิ้นงานก็จะประมาณนี้เนาะเวลาประกอบเข้าไป นี่มันเป็นรายละเอียดที่มัน นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย ไม่ได้มีอะไรทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย นะครับ รถเก่าๆก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ย ไม่มีใครเขาจะ มาเสียเวลา เก็บรายละเอียดตรงนี้ให้หรอกครับน้ำเข้าไม่เข้าคือประกอบก็เสร็จสับไปที่เหลือก็เป็นภาระของ เจ้าของรถแหละว่าจะทำกันต่อไปยังไงเนาะ เนี่ยผมก็มาเก็บรายละเอียดให้นะครับ ขณะที่เรารอพวงมาลัยอยู่นะครับก็จอดนะครับ นี้ผม ก็ได้ ทั้งความร้อนด้วยนะครับคันนี้เขาจะเป็นความร้อนสลิงนะครับค่อนข้างจะหาซื้อไม่ได้แล้วความร้อนเขาจะไม่ตรงแล้วนะครับ นะครับ ความร้อนเขาจะไม่ค่อยตรง นะครับ ก็เลยดัดแปลงมานะครับนี่เลย เป็นแบบนี้ให้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้วัด อุณหภูมิความร้อนนะครับอันนี้วัดถังน้ำมันนะครับก็จะยึดไว้ตรงประมาณแถวนี้นะครับ ท่านจะได้ มองเห็นไม่เกะกะนะครับ รายละเอียดงานก็ยังค้างอยู่นะครับอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ กะว่าจะให้จบไวๆมันก็ไม่ได้ไวอย่างที่คิดนะครับก็ ส่วนคันนี้นะครับ คันนี้ก็ จะว่ายังไงดีนะครับ คือการที่จะปั้นรถหนึ่งคันเนี่ยนะครับต้องดูว่ามันบางมันอะไรไหมแต่คันนี้เนี่ยค่อนข้างจะบางนะครับ ค่อนข้างจะบางนะครับกระจกยังเป็นกระจกแท้อยู่เนาะ ผมก็เลยยกเครื่อง 300E นี่ออกนะครับก็ จะวาง J นะครับ จะวาง J ใส่เข้าไปถ้าท่านใดสนใจ ก็ติดต่อมานะครับก็สวยนะครับนี้ นะครับ อันนี้เป็นโลซิสเลอร์นะครับกาบตัวนี้ เป็นโลซิสเลอร์เลย นะครับเป็น 300E นะ อันนี้ก็จะเป็นงานปั้นต่อไปนะครับตอนนี้ปั้นหลายคันนะครับไม่ออกนะครับเต็มเลย นะครับ ลมเป่านำเลยเด้อ นะครับ นี่คันนี้ก็ปั้นอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็จองได้เลยนะฮะ นะฮะ เวลาประกอบอู่สีประกอบมาแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ดูรายละเอียดให้เราหรอกนะครับ เราก็ต้องมาเช็ดมาล้างนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ทำความสะอาดกุใส่ตู้แอร์ใหม่เข้าไป รีโนเวทข้างในใหม่นะครับ แล้วก็เหลือเนี่ยครับตามผนังอย่างนี้นะครับเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาเก็บให้หรอกครับเขาจะประกอบก็ประกอบเลย เพราะนั้นเราต้องมาแกะออกแล้วก็มาดูนะครับ แล้วก็มาดูนี่นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นงานปั้น อันนี้กระจกเดิมอยู่นะครับ นี่เราใส่ตู้แอร์แบบนี้ให้เลยนะครับ ก็เก็บสายไฟต่างๆนะครับ จุดไหนไม่ใช้อะไรยังไงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ พอเทปน้ำไม่เด้อคนน่ะพันสายไฟพันยังเก็บเข้าไปนั่นนะ บึ้งแนมบ่ทะลุตัว มองข้างบนไหมเนี่ยครับกำลังเก็บงานให้นะครับอันนี้
อันนี้ไหม
น้ำไม่รั่วไม่ซึม
หัวม้วนนี่มันสิไปหาใส่มาใส่ตัดเอาน้ำรถบ่
อะไรเอ่ยคืออะไร
ไฟหลีไฟหลีขาดหมด
อ๋อหลอดไฟหลี
มันขั้วเครื่องก็แตก
แหมนู่นในรถเลยมีหลายคันนะครับบางอันเขาก็มาไม่ครบนะครับนี่ตอนนี้กำลังซักเบาะซักพรมข้างในหมดแล้วนะครับคันนี้ น้ำรั่วน้ำซึมอะไรหมดนะครับเคลียร์นะครับเก็บรายละเอียดเนาะตรงนี้กุข้างลงข้างในใหม่ไปแล้วนะครับกำลังไล่เก็บงานนะครับ อันนี้ก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะครับเก็บงานได้เลย จุดไหนที่มันบกพร่องอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะนี่ลูกค้าก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับไว้ใจเราซื้อมาแล้วก็มาให้เราปั้นต่อนะครับคันนี้ปั้นต่อเนาะสีเขาก็ทำมาแล้วเนาะนะครับ รายละเอียดงานมันเยอะนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นกระจกตัวรีโวนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ อันใหญ่เลยมีไฟเลี้ยวด้วยตรงนี้นะครับ นะครับพวกเศษพวกผงตรงนี้นะครับเขาไม่ได้สนใจเราหรอกนะครับเขาก็รื้อๆมาประกอบแล้วก็ปิดเลยเดี๋ยวนี้เราต้องมาเช็ดมาล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะครับเนี่ยใครสนใจก็สั่งจองมาได้นะครับ เหมือนกับบิวรถใหม่ขึ้นไปอีกหนึ่งคันนะครับ มีอะไรติติงค่อยก็มาว่ากันนะครับ รื้อซักรื้อล้างหมดนะครับคันนี้รื้อซักรื้อล้างจนหมดคันนี้มอเตอร์ข้างนี้นะครับ นี่เป็นงานไต้หวันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ย เฟืองรูด นะครับฟันเฟืองตรงนี้มันจะรูดนะครับมันก็เลยไม่ไปกลืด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 เลย เฟืองไม่ทน มันก็เป็นอะไรที่ แปลกดีนะครับ124เนาะ ก็เปลี่ยนไปแล้วครับเรียบร้อยนะครับ สาโอกาสขึ้นก็เหลือเก็บรายละเอียดประกอบนะครับ อันนี้คือซื้อมาให้ปั้นนะครับส่วนที่เราปั้นไว้ก็มี นะครับ ตอนนี้มีอยู่เนาะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มีอยู่จะให้ดูเพราะว่าที่เราปั้นแล้วก็ นี่นะครับมันไม่เสร็จง่ายๆนะครับไม่เหมือนว่าท่านซื้อมาแล้วก็ต้องทำใจนะครับ รถที่ อันนี้นะครับเขาจะเป็นสายสลิงนะครับนี่ครับสายความร้อน เนี่ยฮะ นะครับ มันไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เลยเป็น สวิตช์ใส่สายไฟมาเลยนะครับก็ จะทำให้คือใช้งานได้ปกตินะสำหรับอันนี้เนาะ ตอนนี้ก็รอกระปุกพวงมาลัยอยู่นะครับ แล้วก็ลองว่าจะลองเกียร์ลองอะไรอีกทีนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นะครับ อันนี้กระจกหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับถ้าใครสนใจก็จองมาได้เลยคันนี้นะครับดำทั้งคันนะครับ พ่นเป็นดำทั้งคัน126นะครับ ตอนนี้งานก็ ว่างๆกันเยอะอยู่ นะครับก็เลย ด้วยสภาวะเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนาะ ครับบางคันทำเสร็จก็ไม่มารับก็มีนะครับ บางคันก็ ตัดทิ้งก็มีนะครับ นี่อีกหนึ่งคันนะครับ1784นี่นะครับ อันนี้ผมก็จะปั้นนะครับ อันนี้ฝากระโปรงไม่ดีตัวรถค่อนข้างจะโอเคนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนนะครับฝาชิ้นนี้เปลี่ยน นะครับ ข้างในยังสะอาดสะอ้านนะครับ ฝากระโปรงหน้าเปลี่ยน นะครับ ครับอันนี้ก็จะปั้นนะครับ คันนี้นะครับ ซากนะครับ เป็นซากแล้วนะครับทำเสร็จไม่มาเอา สุดท้ายก็เป็นซาก นะครับสุดท้ายไม่เอาสุดท้ายก็เป็นซาก คันนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อนะครับผมเปลี่ยน กันชน หลัง นะครับ จอดนานแลกเกอร์ร่อนนะครับทำสีให้ใหม่คันนี้เป็นเครื่อง 2JVV คันเร่งไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับกำลังจะติดแก๊สนะครับ C 220นะครับ นะครับ3624นะครับ กันชนท้ายเปลี่ยนนะครับผม ทำสีแล้วก็เปลี่ยนกันชนท้ายใหม่นะครับ นี่ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็ S Class นะครับ115นะครับ S320 คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำต่ออีกนิดหน่อยนะครับถ้าสนใจก็มาคุยมาต่อรองกันนะครับ แล้วก็ C ตอง C5 นะครับรถในตำนานนะครับ นี่ครับ C ตอง C5 นะครับ
ครับ
อยู่ฝั่งโน้นนะครับสวยๆนะครับอันนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับปรับได้3ระดับ ปรับหนีน้ำได้ครับ วิ่งประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงปรับหนีน้ำแล้วก็40กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ส่วนคันนี้นะครับรถจมน้ำมาเนาะก็ จะเป็นซากแล้วนะครับอะไรบางส่วนก็จะเก็บไว้ใช้งาน เก็บไว้ใช้งานได้อยู่ นะครับ อันนี้คือซากอันนี้คือซาก นะครับวันนี้ จะถล่ม แปลงตรงนี้ให้หมดนะครับ นี่ก็เป็นซาก นี่ครับกำลังตัดซากอยู่นะครับ อะไรบางชิ้นใครสนใจก็ มานะครับวัตถุโบราณ วัตถุโบราณอย่างนั้นเลย นะครับ โบราณ อันนี้เป็น W123 นะครับ กำลังแกะกระจกนี่ นะครับ จกไว้อยู่1 2 3ซากเยอะเลยนะครับ ที่เงียบๆเนี่ยว่างงานเลยได้โอกาสตัดนะครับตัดซากคันนี้รถจะปั้นนะครับใครสนใจรถครอบครัวนะครับ ติดต่อมาได้นะครับคันนี้ผมจะหาเครื่องมาใส่นะครับ เป็น T4 นะครับขับนิ่มมากนะครับตัวนี้ ขับนิ่มมากข้างในเป็น7ที่นั่งนะครับเสียภาษีโคกพันเรียบร้อยตอนนี้เหลือ 1,600 บาทนะครับตัวนี้ต่อปี นะครับ นี่ครับ8228นะครับ เนี่ยครับ หลายคันนะครับ รถขายมีเยอะนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูในลานไหนๆก็มาแล้วนะฮะ พาไปชมในลานอีกนิดนึงนะครับ ท่านใดบอกว่าจะปั้นรถรุ่นเก่านี้ต้องใจเกินร้อยนะครับถ้าใจไม่เกินร้อยนี่ ท่านอย่าปั้นนะครับจะไม่ได้ดั่งใจแล้วท่านก็จะเสียตังค์ฟรีเนาะ เพราะว่า อันนี้รถช่าง 924 นะครับ อันนี้ครับ C ตอง C5 นะครับ ใครสนใจนะครับ ผมเอาเบนซ์มาโลโก้เบนซ์มาใส่ดูนะครับ มันก็ดูเท่ดีนะครับ แต่โลโก้เดิมก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ใส่สปอยเลอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ แม็กผมก็เอาแม็กเบนซ์มาใส่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบ 16 2 1 5 60 16 นะครับ เป็นรถที่นิ่มนะมากนะครับตัวนี้ก็นิ่มเลยนะครับ นิ่มนิ่มมากขับดีมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 นะครับ C ตอง C5 แล้วก็มี SW 220นะครับ ตัวนี้ผมข้างหน้ายังเป็นถุงลมนะครับ ส่วนข้างหลังนี่เป็นสปริงแล้วนะครับ เป็นโช้คสปริงแล้วก็เลยว่า ถ้าท่านใดสนใจก็อาจจะมาคุยกันนะครับ ก็อาจจะได้ไปเปลี่ยนเป็นสปริงให้ทั้งหมดนะครับ ใช้กันยาวๆ ตัวนี้ล่าสุดนี้โดนหลอกให้ไปติดเครื่องเสียงมา เบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณ 120,000 บาทนะครับ ค่าเครื่องเสียงนะครับ ค่าเครื่องเสียงข้างในเดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็ไม่ธรรมดานะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นเอารถเลย ผมก็เลยตัดใจละโดนหลอกละนะฮะก็เราไม่เคยคิดจะหลอกใครนะครับ มีแต่ชาวบ้านเขาหลอกผม ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะแล้วก็ 2058 คันนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ใช้มา 100,000นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ มองไม่เห็น 150,046 กิโลนะครับ ไมล์เดิมๆนะครับ รถดีนะครับ รถใช้มือเดียวนะครับ สภาพข้างในสวยใส่ไม่ได้กุญแจมานะครับ ตอนนี้ที่เหลือก็คือระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์นี่เป็นอะไรที่ไม่ค่อยเย็นนะครับสำหรับ 940 740 940 ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่จะรู้เลยว่าแอร์มันแย่มากนะครับ ห้องโดยสารกว้างแล้วก็ความเย็นไม่ถึงข้างหลังนะ ตอนนี้ผมกำลังจะ modify ระบบแอร์ใหม่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็จองมาได้เลยนะครับ ราคามันอยู่ที่ความชอบนะครับ ราคาตลาดตอนนี้นี่ให้ฟรีๆยังขาดทุนเลยนะครับ ตอนนี้ให้ลูกค้าฟรีๆลูกค้าไปซ่อมนี่หมดอีกหลายหมื่นหรือว่าเป็นแสนแล้วแต่ความพอใจของแต่ละท่านนะครับสำหรับ 940 เนี่ยรถดีมากเลยนะครับ ไม่ผุไม่อะไรเลยรถแข็งนะครับ ถ้าคนเคยจะรู้ประวัติเขาดีอยู่ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ซันยองอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 5 สูบนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 5 สูบเดิมๆนะครับ รถในตำนานเหมือนกันนะครับ ข้างในเบาะกำมะหยี่นะครับ ครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ อันนี้อาจจะ ผมยังไม่ได้รีเซ็ตช่วงล่างยังไม่ได้เช็คเครื่องยังไม่ได้อะไรนะครับตัวนี้ <coughs> สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของหายไปไหนไม่รู้นะครับ ประกาศหาเจ้าของหน่อย นะครับ ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้ก็ 1952 นะครับ ผมติดต่อท่านไม่ได้แล้ว นะ ก็ติดต่อมาด้วยนะครับ ไม่งั้นจะจอดไว้นานแล้วผมจะตัดเป็นซากนะครับผม เพราะว่าที่จอดตรงนี้เป็นที่จอดของหอพักเราก็ต้องเช่าอยู่นะครับ สำหรับคันนี้เครื่องเดิมๆนะครับ 6 สูบ นะครับ รถ W210 นะครับ เครื่อง 6 สูบนะครับ ตอนนี้ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ นะครับ อีกหนึ่งคัน คันนี้ใช้เยอะนะครับ 300,000 กว่ากิโล ก็ ผมมาเช็คความรั่วซึมอะไรเสร็จก็เรียบร้อยดีนะครับ ก็วิ่งได้ ในเที่ยวที่โอเคเลยนะครับ ส่วนคันนี้ไว้รื้ออะไหล่นะครับผม ไว้รื้ออะไหล่นะครับ เป็นซากแล้วนะครับ เป็นซากแล้วเพราะว่าผุเยอะเห็นไหมฮะ ถ้าผุเยอะนี่ ถ้าผุอย่างนี้เยอะเนี่ยตัวถังนี่ไม่ต้องคิดถึงครับว่าข้างในผุหมดเลยเนาะ คือทิ้งอย่างเดียวครับ ส่วน W106 คันนี้ผมก็ เก็บเอาอะไหล่นะครับ เก็บเอาอะไหล่ทั้งหมดเนาะ ก็ มีหลายรายการที่ผมต้องเอาอะไหล่เขา นะครับ แกะ แล้วก็ สุดท้ายก็จะต้องตัดนะครับ Volvo S70 คันนี้นะครับ ไฟหน้ายังสวยนะครับ บอดี้ข้างใน ใครต้องการ คอนโซลนะครับ ก็ยังพอได้นะครับ พอได้อยู่ยังไม่กรอบเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเอาไปตัดเร็วๆนี้นะครับ รถในป่านี่ก็หลายคันนะครับ ผมต้องตัดละ เพราะว่า จะต้องใช้พื้นที่นะครับ ต้องใช้พื้นที่นะครับ ต้องใช้พื้นที่เลยตอนนี้ครับ ก็จะพยายามทำคลิปดีมีสาระนะครับ ให้ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ เพราะว่า มันก็เครียดนะครับ ช่วงนี้เครียดอยู่ เพราะว่าโดนหลอกมาเยอะนะครับ โดนหลอก เรื่อง ไม่มาเอารถมั่ง ซื้อรถแล้วก็เคลียร์ไม่จบมั่งนะครับ เราต้องเอาเงินไปลงทุนมากมายนะครับ อย่างคันนี้ ผมลงทุนไปเยอะเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่เอารถอยู่ เนาะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านคิดอะไรอยู่นะครับ ที่จริงแล้วมันเป็นเบนซ์มันดูมันก็สวยนะครับ อันนี้ผมเขาจะทรุดลงเองนะครับ ระดับเขาเดี๋ยวเขาก็เวลาเปิดกุญแจเขาจะขยับขึ้นนิดหน่อยนะครับ เวลาเรานั่งเนี่ย เวลาเรานั่ง ขึ้นไปนั่งแล้วเนี่ยระบบเขาจะทำให้เท่ากันทั้ง4ล้อนะครับ ไม่ว่าน้ำหนักเบาน้ำหนักแค่ไหนนะครับ ถ้าอยู่ในเลนของเขาเขาก็จะปรับให้ทั้งหมดเนาะ นี่แหละครับ วันนี้ขอระบาย <laughs> ยาวๆเลย โอ้โห 22 นาทีผ่านไปครับ ก็ รักษาสุขภาพนะครับ วันนี้ ภาคเหนือก็น้ำท่วม ประเทศเพื่อนบ้านก็น้ำท่วมนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจเข้มแข็งนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ